วันนี้เป็นวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลาในรถอยู่ที่ สิบโมงกับอีก สิบสี่ นาที แน่นอนวันนี้เป็นวันสิ้นปี เมื่อสัก สาม นาทีที่ผ่านมาผมได้ทะเลาะกับ จี พี เอส นิดหน่อย ไอโปรแกรม speed meter นี่แหละนะ ไม่รู้ว่าเป็นที่โปรแกรมหรือว่าเป็นที่ดาวเทียมกันแน่ กล่าวก็คือว่า มันไม่ยอม มันใช้เวลาค้นหา ตำแหน่งดาวเทียมนานเลยแหละ <laughs> ผมก็เลยรอจนกว่ามันจะขึ้น สักพักหนึ่งรอไม่ไหวก็เลยเออขับออกไปแล้วกัน ฟ้าก็โล่งนะวันเนี้ย ขับขับไปปุ๊บก็ยังไม่ขึ้นอยู่ ขับไปสักร้อยกว่าเมตร เกือบสองร้อยเมตร จี พี เอส ขึ้นนะฮะ ค้น ค้นพบตำแหน่งดาวเทียม <laughs> สงสัยก็แล้วแต่อารมณ์มันนะนะ แต่ตอนนี้มันก็กลับมาทำงานแล้ว วันนี้รถหนาตาอยู่ หลังจากที่จบงานวันนี้ผมต้อง ไปส่งพี่ราตรีด้วย พี่ราตรีคนสวย พี่เขาอยู่แถวๆรามคำแหง แต่บอกเลยว่า หารถยากเหลือเกินนะฮะ รถเมล์อะไรอย่างเงี้ย ขนาดเรียกแท็กซี่มันยังไม่อยากไปอ่ะ ผมยังจำได้เลยว่าผมเดินกลับบ้าน จากประตูน้ำไปถึงรามคำแหง เอ้ยนรกนะฮะ เรียกว่ายังไงดีอะ โบกคันไหนมันก็บอกไม่ไป ไม่ไป ไม่ไปอย่างเดียว ขนาดบอกว่าเฮ้ยพี่สามร้อยบาทจากประตูน้ำ ไปที่ รามคำแหงเนี่ยให้ผมหน่อยได้ไหม สามร้อยยังไม่ไปอ่ะ ผมก็ว่าเฮ้ยแล้วเองจะขับแท็กซี่ทำไมวะ อืม สังเกตว่าวันนี้ผมไม่ได้ใส่เสื้อ แขนยาวนะครับหรือเสื้อกันหนาว วันนี้แค่อยากจะ รับ ลมเย็นๆลมหนาวนี่แหละ ของท้ายปีสักหน่อย วันนี้มันก็วันสุดท้ายแล้วเนาะ ของปีนี้ ก็ขอให้ เรื่องร้ายๆมันจบไปกับปีนี้ก็แล้วกัน ปีหน้าก็ ขอให้พบพานแต่เรื่องดีๆ ใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท วันนี้ผมรู้สึกว่า จี พี เอส มันจะเพี้ยนๆหน่อยนะ ไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่า ไม่รู้ว่าเป็นที่โปรแกรมหรือว่าการสื่อสารหรือ ดาวเทียมซะเอง คือบางทีมันก็คลาดเคลื่อนเยอะนะ เลื่อนไมล์รถผมมาเท่าเดิมนะ ความเร็วอ่ะ หมายถึงหน่วยวัดมันอ่ะเท่าเดิมนะ แต่ จี พี เอส นี่ ไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ได้รู้สึกเห็นหลายครั้งแล้วนะ เฮ้ยวันนี้เราขับเร็ววะเนี่ย สงสัยชินกับลมหนาว อ๋อเราวิ่งเลนขวาก็เลยวิ่งไวปะโถเอ้ย เออเย็นเหมือนกันเนาะผมรู้สึกว่าแดดมันไม่ได้ร้อนนะฮะ มันเย็นเลยแหละ ว้ากว่าแดดจะ ทะลุมาถึงตรงนี้ มันก็เจออากาศหนาวเย็นๆกรองไปเยอะนะครับ วันนี้เป็นวันพฤหัส โอ้ยตรงนี้ติดครับบอกเลยถ้าเป็นวันธรรมดา มีพ่อหนุ่มแบกกีตาร์มาด้วย ขับ เอ็น แม็ก ว่าผมขับซ้ายดีกว่าเว้ย จะได้ช้าๆกว่านี้หน่อย นี่ก็ขับเร็วไปเนาะ ขับเร็วบ่อยๆมันติดนะฮะ ต้องมาขับให้ตัวเองขับช้า เน้นรอบต่ำๆ รอบต่ำๆเกียร์สูงมันก็จะประหยัดน้ำมันหน่อย ถ้าเราไม่ได้ผิดหุบถ้าเราไม่ได้บิดโหหักนะ ค่อยๆบีค่อยๆให้มันขึ้น นี่ให้มันอยู่ประมาณเนี้ยเนี่ย เท่าไหร่นี่ ยี่สิบแปดโลลิตรน่ะ สามสิบโลลิตรน่ะเอาดิ นะ ค่อยๆขับไป ใช้ความเร็วไม่ต้องเยอะ เกียร์สูงก็อย่าสูงเกินอ่ะสูงพอประมาณก็พอ เออขับประมาณเนี้ยกำลังดีเลย โอ้ แป๊บเดียวผมก็ถึงสะพานตรงนี้แล้วนะ ไม่ได้ใช้เวลาสัก เขาเรียกยังไงใช้เวลาน้อย งอนสะพาน สะพานข้ามคลองก่อนขึ้นสะพานใหญ่อะโน่นอยู่ข้างหน้านะแป๊บเดียวเอง แต่เงาแดดที่มัน ส่องผ่านต้นไม้แล้วก็เราวิ่งผ่านตรงเนี้ย มันลายตาดีนะ <laughs> เพื่อนร่วมทางเขาก็ขับช้ากันนะ ไม่ต้องเร่งหรอกมั้ง ความเร็วกำลังดีเลย ความเร็วเราความเร็วเพื่อนร่วมทางเนี่ยกำลังดีเลย เดี๋ยวอีกไม่นานเราก็ไม่ได้เห็นภาพแบบนี้แล้วฮะ เราก็จะเห็นเป็นภาพรถติด <laughs> Yeah สี่ร้อยไปโน่นแล้วกับผู้สาว ออน นั่น แซด เอ็กซ์ หก อาร์ สายหมอบสายสนาม ปกติผมไม่ค่อยเจอสี่ร้อยนะ ทุกวันเนี้ย เกียร์สามความเร็วแปดสิบ เสียงมันก็คลางใช้ได้นะ สิบแปดสิบเจ็ด ปอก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  เราไปก็พอดีอ่ะ ไอ้ท่อแบบนั้นน่าจะเป็นออสติน ออสตินเลสซิ่ง อะไรแบบนั้น อ๋อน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  มีแต่สิ่งนักบิด เร็วแรง ทะลุนรก เออ ถึงไหนแล้วเนี่ย อ๋อ <laughs> ขับมา ขับมาไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ถึงไหน ซ่าตัวจริง โอ้ โล่งเว้ย เป็นไปได้อย่างไร แต่มันก็เป็นไปแล้วนะ ฟู อะไรของเฮียวะเนี่ย อ้าวป้านี่วะ ไม่ใช่เฮียฮะเป็นป้า ป้าแก่ๆเกือบจะแก่แล้วแหละสามหมื่นเก้าร้อยนะฮะ โอ ดี โอ รถผม ดึงตาดาดึงดึงตาดาดึง โอ้ย เดี๋ยววันนี้เราต้องวิ่งข้างหน้าเนี่ย ข้างล่างเนี่ย แล้วก็ออกไปทางโน้น วีออสคันนี้มีกล้องหลังด้วย เราก็มีนาย ไม่รู้หายหรือยัง อ๋อยังอยู่ <laughs> วันนี้กลับบ้านดึกนะฮะ อาจจะทำงานสิบสามชั่วโมงหรือสิบสี่ชั่วโมงก็ได้ ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้จริงๆ โอ้ยตรงนี้ หลบไม่ได้จริงๆ แก้ไขได้ไหมอ่ะ ถนนแก้ไขได้เปล่า ทำไม โอ ดี โอ ไม่ขึ้นวะ มันเลยมาโลหนึ่งแล้วนะ ตั้งแต่ที่ผมบอกว่า สามหมื่นเก้าร้อย เป๊ะๆเอาขึ้นแล้ว เคลียร์โอ้ยโล่งโอ้ อะไรมันจะดีแบบนี้ โอ้ เจ้าถิ่นนอนเพียบเลย ยี่สิบแปดวินาที Yeah. สามสองหนึ่ง ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ Fortuner คือสิ่งแท้ อ๋อ Fortuner หายไปแล้ว สิ่งจัด หมวกใครวะ โหเย็นน่ะ ไม่ถึงกับหนาวอะแต่เย็นเย็น โอ้โหไม่หนาวขาบ้างเลยนี่ ลมมันก็ตื้อหัวดีนะโอ้ยได้ปลาบ้างไหมนะ เช็ดหมวก โอ้โหฟอร์จูเนอร์ขับเร็วน่าดู ก็ขับอยู่เก้าสิบ โอ้คนนั้นวิ่งเป็นร้อยเหรอ โอ้โล่ง เคลียร์ไหม เคลียร์นะ ใช้เวลาไม่นานก็ถึงตรงนี้แล้ว โอ้ระวังของหล่นเด้อนะเฮ้ยลืมดูลืมดู <laughs> หลุมใหญ่ เคลียร์ไหมโอเคเคลียร์ จัดไป เข้าซ้าย อากาศเย็นโว้ย รู้สึกดีเหมือนกันนะฮะ จริงๆผมเป็นคนขี้หนาวนะ แต่วันนี้คิดยังไงไม่รู้นะฮะ ไม่ใส่เสื้อกันหนาว เอ้ยไม่ไม่ใส่เสื้อกันหนาว ไม่สวมเสื้อแขนยาว มารับลม ลมหนาว ผู้สาวที่ไหนนะ เดินโปกเปกโปกเปก ไป กี่เลนเฮียว่ามา โอ้โหไม่เปิดไฟเลี้ยวเลยเว้ย มีจักรยานด้วย รอๆ ข้ามไหมแท็กซี่จอดไหมแท็กซี่ไม่จอดโอเคไป ดูรถใหญ่เป็นหลักนะฮะ รถใหญ่จอดผมก็จอด รถใหญ่ไม่จอดเราก็ต้องไป ไป ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ที่จอดประจำขอบคุณมาก ที่จอดประจำ โน่นเลยฮะ ไป นี่มันหน้า Predator ชัดๆ <laughs> โอ้ย หงายไปฝั่งนู้นซะละ นี่เลยนี่ แล้วใครมาเอาหินเราออกวะเนี่ย เอาไปค้ำรถนั่นเนี่ย โอเค นี่แหละ ถูกต้อง โอเค จี พี เอส ถ้าจะเออหน่อยนะ กี่โมงแล้วเนี่ย สามสิบเก้า มือชา มือชา อ่ะ ก็ ปิด แบตเหลือ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พับพาสิ อืม นี่ดูรถเราสิ ต้องเช็ดอะไรไหม เช็ดหน่อยก็ได้ อ่ะเดี๋ยวจบเท่านี้แหละ เดี๋ยวเช็ดรถก่อน กล้องหลังปิดยัง เอายัง โอเค ไปไว้เจอกันใหม่